กฎเจ็ดวินาทีต่อไปนี้ คือกฎจักรวาลอันลึกลับ ที่ถูกถ่ายทอด จากจักรวาลมาสู่พวกเราทุกคน และมันเป็นกฎที่ดำรงอยู่ ในสภาวะของจิตใต้สำนึกของมนุษย์ทุกคน บนโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณและผม เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราสามารถ ขับเคลื่อนชีวิต หรือกระตุ้นการ ตอบสนองของจิตใต้สำนึกด้วยการใช้กฎแห่ง แรงดึงดูดแห่งเจ็ดนาทีนี้ที่เรากำลังเรียนรู้ร่วมกันและจะเข้าถึง พลังแห่งความสำเร็จหรือชีวิตที่รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล อย่างแท้จริงเริ่มต้นของกฎเจ็ดนาทีของการค้นพบพลังอำนาจสูงสุดของชีวิตพร้อมกัน เรากำลังฝึกฝน การใช้กฎแห่งจักรวาลภายใน เจ็ดนาทีในขณะนี้ ความรู้สึกผ่านลมหายใจ ผ่านหัวใจที่มันมีพลังอำนาจ ในนาทีที่หนึ่ง เราสัมผัสถึงความรู้สึก เป็นความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเป็นความรู้สึกผ่านลมหายใจ และนาทีที่สอง สัมผัสกับความ ความรู้สึกสงบ ความรู้สึกเบิกบาน ความรู้สึกอิ่มเต็ม และนาทีที่สาม ในขณะนี้ เราสัมผัสกับหัวใจของเรา สัมผัสกับจิต ที่อิสระ สัมผัสกับความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตา ที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งที่เต็มไปด้วยความรู้สึก ขอบคุณ ความรู้สึก thank you ความรู้สึกมีชีวิตชีวาในนาทีที่สี่ และนาทีที่ห้า เรารู้สึกถึงชีวิต ที่สัมผัสกับความเป็นไปได้ทั้งหมดที่จักรวาลกำลัง กำลังหยิบยื่น และตอบสนองกับแรงปรารถนาของพวกเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นความปรารถนาที่ไว้เนื้อเชื่อใจมันเป็นความปรารถนา ที่เต็มไปด้วยของฝันเต็มไปด้วย ความล้ำค่า ที่จักรวาลกำลัง หยิบยื่นให้เราในทุก วิธีการ จากผู้คน จากความรัก จากความศรัทธาในชีวิตและจากสติปัญญาและในนาทีที่หกและเจ็ด คือความรู้สึก ที่ชีวิตของเรากำลังศิโรราบต่อจักรวาล ทุกอย่างเป็นไปได้ สิ่งที่เป็นเราคือสิ่งที่เรากำลังเป็นและสิ่งที่เราเป็นคือสิ่งที่เรา เราคือเราและสิ่งที่ คือเราคือสิ่งที่เราเป็น กฎแห่งจักรวาลทำงานด้วยกระบวนการแห่งพลังอำนาจอันได้รับของจิตใต้สำนึก ผ่านหัวใจของเราที่เต็มด้วยความสุข ผ่านจิตวิญญาณของเราที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและความเมตตาและของความสมดุล และนี่คือการสั่นสะเทือนอานุภาพของกฎแห่งจักรวาลเจ็ดนาทีเพื่อเราเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเราผ่านการจูนจิตและทำสมาธิพร้อมๆกันในขณะนี้เป็นช่วงเวลาเจ็ดนาทีสุดท้าย หรือนาทีสุดท้ายของเจ็ดนาทีที่เรากำลังเข้าถึงธรรมชาติของจิตใต้สำนึกพร้อมกัน สู่ความรู้สึกที่สุดยอดที่สุดนี้ด้วยตัวคุณเองพร้อมๆกับผม นี่คือปฏิบัติการสุดยอดของการเข้าถึงกฎ เจ็ด นาที ของการพลิกชะตาชีวิตของเรา ของการสร้างรหัสลับของความสำเร็จที่สุดยอดที่สุดของโลกยุคใหม่ ซึ่งผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นโค้ชและ ครู ให้กับพวกเราทุกคน